แม่น้องคืนบ้านให้แม่ก็ได้แม่แม่เอาของไปเก็บเถอะ
จริงเปล่า
จริง
แผนนี้สำเร็จได้บ้านคืนแล้ว เย้บ้านเก็บของเรา ช่างประกอบเสร็จแล้วไหนดูซิตรวจความเรียบร้อยหน่อย แข็งแรงดีไหมอืมชั้นโอเค ชั้นวางของอืมแข็งแรงใช้ได้ ประตูเปิดได้สองฝั่ง เดี๋ยวไปเตรียมของที่จะเอามาใส่ในบ้านดีกว่า ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
เฮ้ยบีม แม่ซื้อบ้านเก็บของมาใหม่สวยนะ เดี๋ยวเราไปยึดบ้านแม่กันมะ
โอเค
เอาไปเอาไปเอาของมาดีกว่าปะโอ้บีม บ้านหลังนี้เป็นของเราเรายึดกินนมกินนมเนี่ยเฮ้ยกินนมกินนมกินนมบีมกินนมเลยช็อกโกแลตอ่ะมาแกะให้เอากินเลยนี่ป้าก็มีขนมอู้อร่อย เอาชนอืม เย็นสบายไหมบ้านหลังใหญ่ปะบีมอืมที่นี่จะเป็นที่พักผ่อนของเรานะ ไม่ต้องให้แม่ แม่ไป แม่ไปเตรียมของจะมาใส่บ้าน
เอาถังย้ายถังเข้าไปเก็บก่อนดีกว่าเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอยู่ในบ้านเก็บของ
มีความสุขจริง ๆ เลย
เสียงใครเนี่ย ต้องเปิด
สนุกไหมสนุกไหมอ่า
เฮ้ยเปิดไปดูซิเสียงใครเนี่ย
บีมดูเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้
อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ยสองคนพ่อลูก
นี่บ้านของเราสองคนใช่ไหมบีม เรายึดแล้วเรายึดแล้ว
อะไร นี่มันบ้านเก็บของของแม่
ไม่สน ไม่สนไม่สน
ออกไปเลยออกไปเลย ทั้งพ่อทั้งลูกออกไปเลย
สนไม่สนกินอะไรตอนนี้กินอะไรตอนนี้ เออกิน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 
ดู น้องบีมกับป๋า
ยึดยึดยึด จ้าบีม
แม่จะเอาของมาเก็บแอบ
คืนนี้เราจะนอนในนี้นะ
แอบมาอยู่ในบ้านเก็บของ
อืมกินได้ไหมสุกไก่ไหม
โอ้ ดูหลังใหญ่มากเลย นั่งกันเนียนเลยนะ
อืมไอ้บีมแม่ยืนมองเราทำไมอ่ะ เออ ขออยู่หน่อยไม่ได้เหรอนะบีมนะ
อืม มีความสุขจริงๆ เฮ้อบ้านใหม่ เดี๋ยวคืนนี้ให้นอนบ้านใหม่กันสองคน นอนไปเลยนะหลังเนี้ยยกให้
โอ้ลมเย็นสบายนะบีมนะ
บ้านแม่ ไม่เอาก็ได้ อยู่กันไปเลย
บีมแม่ร้องไห้แล้วเอาไงดีอะ
อ่าน้องมีสงสารแม่คืนบ้านแม่ให้ไปเถอะ
คืนบ้านให้แม่เนอะโอเคปะไปตามแม่กัน
แม่น้องคืนบ้านให้แม่ก็ได้แม่แม่เอาของไปเก็บเถอะ
จริงเปล่า
ยิง
แผนนี้สำเร็จได้บ้านคืนแล้วเย้
ก็เป็นบ้านที่แม่บีเขาไปสั่งซื้อมานะ ตอนนี้ช่างก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยสองหมื่นกว่าบาทนะอ่ะแม่บีจะเอาของอะไรเข้าไปเก็บก็เข้าไปเก็บไปนะบีมนะ <laughs> เป็นไรสะอึกเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ของแม่บีเนี่ยจะวางอยู่หลังครัว เดี๋ยวแม่บีเนี่ยจะเอาของข้างหลังเนี่ยใส่ไปในบ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันพอใส่ของเข้าไปเสร็จเนี่ย จะเป็นยังไงแล้วจะใส่พอไหมเป็นไรจะอึกไปเอาน้ำมากินสิ มีสัตว์เลื้อยคลานด้วยนะจิ้งเหลนนะบีมบีมดูหางดิ
ใช่
จิ้งเหลน
จับเขาไหมอะ
มันหนีไปแล้ว
เนี่ยแม่จะเอาฉันในนี้เข้าบ้าน
อืม
ไว้เก็บพวกปุ๋ย
นี่คืองูหางกระดิ่งที่เราฆ่าได้
งูหางกระดิ่งอะไร ตัวฝักยาว
นี่เหมือนมีภาพงูเลยอะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
ดู
ไหนไหนครับงู
ดู แม่
ไหนครับงู แม่บอกไหนครับงูผู้ชายอยู่ด้วย
งูเขียวตัวนั้นเปล่ามันชอบมาอยู่บ้านเราอะ
ไม่รู้ดิไม่ ไม่รู้ดิ
อยู่บอกว่า
บิวมาบิวมาบิวมา มีจิ้งเหลนอะที่เห็นอะแน่ๆนั่นไงนั่นนะบีมเห็นไหมบีมเห็นยัง
เห็นแล้ว
เนี่ยโดนน้ำขึ้นสนิมเลยแหละ
นั่นไงไปแล้วไปแล้วไปแล้วจิ้งเหลน
งู
จิ้งเหลน
ตัวเนี้ยชอบแอบเข้าห้องครัวเรา
ใช่ เนี่ยเป็นเกล็ดเกล็ดอะเกล็ดงูเลยแหละ
ใช่ใช่ครับงู
งูเขียวหางไหมเนี่ย ช่วงหางมันเนี่ยดำๆบ้าว
อ่างูเขียวงูเขียว
อุ้ย
มันไม่กัดแม่ตอนแม่ไม่หยิบของ
ใช่อ่ะตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ นี่ โล่งไปเยอะเลยดู ของที่วางอยู่ข้างหลังตรงนี้แม่บีเขาก็เอาเก็บใส่บ้านเก็บของ เป็นการรื้อครั้งยิ่งใหญ่นะครับ อันไหนไม่ได้ใช้นานๆก็ทิ้งไป บีมมาดูบีมมาดู แม่จัดของเสร็จแล้วดูสิเป็นไง
โอ้โห
โล่งไหมโอ้ แล้วก่อนหน้านั้นเป็นไง ก็
อี
ลกเต็มไปหมด
รถเต็มไปหมด
นี่ ตอนนี้แม่บีก็จัดของเสร็จแล้วปาเดี๋ยวเราไปดูตรงบ้านเก็บของกัน
เห็นตรงนี้เขาไปอยู่ในนู้นหมดแล้ว
เออนี่ของต่างๆ แม่บีก็ใส่ไปแล้ว
อยู่ข้างในไม่ได้แล้ว
เชื่อนะครับว่าจะเข้าไปได้
ใช่โอ้ยบีมเราก็ไม่ได้เราไม่สามารถมายึดบ้านแม่ได้แล้วดิ มีแต่ของเต็มไปหมดเลยอะโอเค
ใช่
ก็ประมาณนี้นะครับ บ้านเก็บของสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าเกิดแมลงเข้าได้ ถ้าเกิดแมงป่องงูเข้าได้
ไม่ได้
นี่มันมองไม่เห็นกว่าเดิม แล้วอันตราย
ไม่เข้าหรอก
อืมเราปิดประตูดิ
เพราะว่าปิดประตู สัตว์เลื้อยคลานก็เข้าไม่ได้แล้ว
ใช่
อืม
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.